อีสานใหม่ ไม่ขัดสนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คนอีสานตื่นตัว รับรู้ชะตากรรมของตัวเอง และของบ้านเมือง ไม่ลอยแพชีวิตของตน และของบ้านเมือง ให้เป็นไปตามบุญตามกรรมเหมือนเมื่อก่อน ที่ไหนมีหมู่บ้าน ที่นั่นจึงพอจะหาอาหารกินได้ แม้จะไม่เลิศรสเท่าเทียมเหลา หรือภัตตาคาร ก็พอจะช่วยให้อิ่มท้องได้ ไก่ย่างสักขา กล้วยสักหวีเป็นการเพียงพอ ถ้าจะกินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินจนพุงปิ้นพุงกลาง มีคนพูดกันว่า เมืองไทยพัฒนาไม่ได้เร็ว เพราะหนักพุง คงจะจริง คนกินจนพุงกลางเหมือนผู้หญิงท้องแก่จวนคลอด เคลื่อนไหวได้อุ้ยอ้ายเชื่องช้าเหลือเกิน กว่าจะก้าวได้แต่ละก้าว ต้วมเตี้ยมและอืดอาดสิ้นดี คิดอะไรคะน่ากลัวจริง เจ้าหญิงอุสาเทวีทำลายความเงียบขึ้น เมื่อรถวิ่งใกล้ประโคนชัยจะถึงอยู่ลำไล ไม่พอใจอุสาพูดหรอคะ เปล่าครับ คิดอยู่ว่าจะพาเจ้าหญิงไปทานอาหารที่ไหนดี จะทานอย่างชาวบ้านธรรมดาหรือว่าจะทานอย่างผู้ดีมีเงิน ตายจริง ทำไมคิดมากอย่างนั้นล่ะคะ คุณเป็นเจ้าหญิงในความเป็นจริง ต้องคำนึงถึงเกียรติบ้าง ไม่จำเป็นเลยค่ะ อุตสาห์อยู่บ้านนอก อยู่อย่างหญิงชาวบ้านธรรมดา เป็นแม่ขาทาน กินกบกินเขียดและอึ่งย่างได้สบายมาก ถ้าจะกินอย่างผู้ดีมีเงิน จะเอาเงินที่ไหนมากินคะ งั้นผมก็สบายใจ เพราะผมทานไม่ยาก ไก่ย่างสักขา ข้าวเหนียวสักปั้นพอแล้ว เรื่องกินไม่สำคัญหรอกค่ะ เรื่องที่คุณมายุ่งกับคุณเลือดกับคุณใหม่นั่นต่างหากค่ะ เรื่องใหญ่ คุณไม่ยุ่งได้ไหม คุณยังไม่ตอบอุสาเลย หญิงสาวย้อนหาเรื่องเดิมที่พูดกันค้างอยู่ ผมรับปากไม่ได้หรอกครับ เขาตอบ ถ้าคุณยุ่งกับสองคนนี้ คุณไม่ปลอดภัยแน่นอน ไม่อะไรก็อะไรจะต้องเกิดขึ้นกับคุณแน่ รู้สึกผมจะช่วยอะไรเจ้าหญิงไม่ได้ซะแล้ว ทำไมว่างั้นล่ะคะ ผมทราบ สองคนนี้เป็นมิตรสนิทของเจ้าหญิง และสองคนนั่นมีเรื่องกันเพราะเจ้าหญิงคนเดียว อย่างเกิดยิงกันที่กาบเชิง อุตส่าห์ไม่เข้าใจค่ะ สองคนรักเจ้าหญิงใช่ไหมเล่า เสียงของเขากระด้าง หญิงสาว ยกมือทาบอก ตายแล้ว คุณเอาที่ไหนมาพูดคะคุณบูชิต ผมอาจจะเดา แต่ไม่ผิดหรอกครับ ผิดค่ะ ผิดแน่ๆเชียว เหรอครับ งั้นความจริงเป็นยังไง ไม่ทราบสิคะ แต่ไม่ใช่เรื่องที่คุณบูชิตเดาแน่ ถ้าจะกรุณาเล่าความจริงให้ผมทราบ บางทีผมจะเชื่อเจ้าหญิง อุสาเทวีมองหน้าเขาอย่างเพ่งพิศ แต่สายตาของบูชิต จับอยู่เหนือผิวถนนเบื้องหน้าโน้น ไม่มีความจริงอะไรจะเล่าให้ฟังนี่คะ สองคนนั่นไม่เคยพูดเรื่องส่วนตัวกับอุสาเลยค่ะ แล้วเขาพูดเรื่องอะไรกับเจ้าหญิงบ้างล่ะครับ คนรู้จักกันก็ทักทายกันธรรมดาแหละค่ะ งั้นเจ้าหญิงรู้ได้ยังไงว่าสองคนนั่นเป็นมนุษย์มหาภัย ก็อย่างที่คุณเห็นนะสิคะ งั้น ผมเห็นจะต้องเป็นเด็กได้กบดูสักพักเสียแล้วละ เด็กได้กบ หมายความว่ายังไงคะ เจ้าอาจจะไม่เคยเห็น เด็กไหลเดียงสาได้กบ ก็เหมือนเด็กในเมืองได้ตุ๊กตา เจ้าหญิงอุสาเทวีทำหน้าฉงนไม่เข้าใจอยู่อีก บูชิตเหลือบมองสบตาแวบหนึ่ง หัวเราะฮือฮือ พลางแจกแจง เด็กบ้านนอกได้กบ ไม่ได้ทำอะไร นอกจากเล่น เล่นจนตัวกบช้ำเขียว หนังแห้ง แล้วก็ตายไปคามือเด็กนั่นเอง เจ้าหญิงอุสาเทวีหลองอ๋อ แต่ไม่ขันจนนิดเดียว ตรงกันข้าม ดูเหมือนจะกลับมีอารมณ์เคร่งเครียดไปเสียอีก รถวิ่งผ่านตลาดประโคนชัยไปด้วยความเร็วสูง อ้าว ไม่แวะประโคนชัยเหรอคะ เจ้าหญิงอุสาเทวีหลองถาม ไม่แวะล่ะครับ ที่นี่มีอาหารทาน แต่ไม่มีที่เที่ยว ไปนางรองดีกว่ามีที่เที่ยวหลายแห่ง จะไปพนมรุ้งเหรอคะ ก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ไปพนมรุ้ง จะพักผ่อนที่อ่างเก็บน้ำหนองตามูหรืออ่างเก็บน้ำหนองทะลอกก็ได้ ถ้าจะเที่ยวอ่างเก็บน้ำที่อำเภอปราสาทก็มีนี่คะ อ่างเก็บน้ำสุวรรณาภา ที่ทุ่งตะเคียน สร้างเมื่อพ.ศ. 2494 มีสะพานทอดลงไปศาลากลางน้ำ น่าพักผ่อนค่ะ ไม่ก็แวะเข้าบุรีรัมย์ที่ประโคนชัย ไปกินข้าวที่บุรีรัมย์ กลับออกมาพักผ่อนที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ก่อนมาพักที่อ่างเก็บน้ำจะแวะกราบพระภัทรบพิตรที่เขากระโดงก็ได้ มีทางรถวิ่งขึ้นไปถึงค่ะ ลาดยางเรียบร้อย ชาวบ้านเรียกหลวงพ่อโต เพิ่งสร้างเสร็จสัก3 ปีกว่าๆมานี้เอง ตอนนั้นก็ไม่บอกนี่ครับ ผมยังไม่เคยเดินทางเส้นนั้นเลย สะดวกมากค่ะ ถนนสร้างเสร็จเรียบร้อย จะเข้าตัวเมืองทางนางรองก็ได้ แต่ถนนยังไม่เสร็จเรียบร้อย ช่วงจะเข้าตัวเมือง20 กว่ากิโล ยังไม่เสร็จ งั้นเลี้ยวกลับนะครับ ยังไม่ทันหญิงสาวจะตอบ บูชิดเลี้ยวรถกลับอย่างชำนาญ อึดใจเดียว รถวิ่งกลับมาตามทางเดิม และเลี้ยวเข้าสู่ถนนสาย 219 จากทางแยกไป 44 กิโลเมตร ก็ถึงตัวเมืองบุรีรัมย์ รถวิ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมง และตะวันยังไม่เที่ยง โฉมหน้าบุรีรัมย์ใหม่ ไม่เหมือนเมืองแปะเมื่อ10 ปีก่อน เป็นเมืองที่เจริญเท่าเทียมเมืองอื่นๆเหมือนกัน มีที่พักคนเดินทางที่ทันสมัย 3-4 แห่ง ตึกรามบ้านช่องสร้างใหม่สลอน เช่นเดียวกับศาลากลางจังหวัด สร้างขึ้นใหม่ใหญ่โตมโหฬารเป็นสีสง่าแก่เมือง บุรีรัมย์ ถึงความเก่าคล่ำคล้าไหวเบื้องหลังไปเกือบหมดสิ้นแล้ว ยังเหลือหลงหลานขาเปื้อนฝุ่นในอดีตไหวบ้าง เป็นส่วนน้อย อาจจะเหลือไหวให้เป็นเหยื่อพระเพลิง เหมือนสุรินทร์ บูชิดนึกในใจ เขาไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้กับเจ้าหญิงผู้เลอโฉม ขับรถเอื่อยๆไปตามถนนหลายสาย แล้วเลือกร้านอาหารที่เหมาะสมกับฐานะ ชวนเจ้าหญิงเข้าไปนั่งพักกินอาหาร เขาไม่พูดถึงเรื่องสองสหายอีกเลย กระทั่งเจ้าหญิงอุสาเทวีถามขึ้น เมื่อคืนช่วยคุณใหม่ดับไฟเหรอคะ ผมไปดูไฟ ไม่ได้ช่วยอะไรใคร เขาตอบ คุณใหม่บอก คุณพบคำเพ็ญเมื่อคืน กลับ คุยกัน 2-3 คำ เขาตอบไม่ค่อยจะเต็มใจ ไฟไหม้บ้านคำเพนหมด น่าสงสารนะคะ ครับ น่าสงสารและเห็นใจมาก เขาตอบคล่องปาก เหมือนไม่ระวังถ้อยคำ ใครเจอเข้าอย่างนั้นมั่งคงเข่าอ่อน แต่คำเพนซ่อนความรู้สึกได้ดี ไม่เหมือนพี่สาว โวยวายมาก โวยวายยังไงคะ ด่าคุณเลือดแหลก ขุดเขาจิโดนจิตากลโคตรนะครับ ไม่มีฉินดีทีเดียว พี่คำผุยใช่ไหมคะ ครับ แต่เป็นเรื่องน่าเห็นใจ แกหมดตัวเหมือนกัน หอบลูกหนีได้2 คนเท่านั้น เรียกว่าเหลือแต่ตัว ไม่รู้ผัวไปไหนไม่เห็น คุณลำพึงลูกน้องคุณใหม่เป็นสามีพี่คำผุยค่ะ เจ้าหญิงรู้จักดีแหละครับ พ่อคุณลำพึงเป็นเขมรอิสระ สมัยสงครามอินโดจีนคราวโน้นนะคะ พ่อคุณลำพึงได้เมียอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้เป็นคนไทยไปแล้ว แต่เมื่ออุตสาพลัดบ้านมา ครอบครัวคุณลำพึงให้การต้อนรับ และให้ความอบอุ่นอุตสาเหมือนญาติสนิท เรานับถือกันเหมือนญาติค่ะ อ๋อ เดี๋ยวทำไมเจ้าหญิงไม่ไปเยี่ยมคำเพนกับคำผุยล่ะครับ ตั้งใจจะไปอยู่แล้วค่ะ แต่คุณใหม่มาบอกว่าคุณบูชิตจะมาหานี่ค่ะ แถมบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะปรึกษาเสียอีก มีเรื่องอะไรคะ เรื่องเกี่ยวกับคุณใหม่กับคุณเลือดนั่นแหละครับ ผมอยากจะให้เพื่อนสองคนนี้คืนดีกัน แต่พอได้ฟังเจ้าหญิงบอกว่าอย่ายุ่งจะสวยกว่า ผมชักไม่แน่ใจว่าจะทำได้ อุตสาบอกแล้วไงคะ คุณบูชิตอยู่ระหว่างเขาควาย คุณบูชิตจะบี้แบนเสียเปล่าๆสองคนนั่นเป็นเพื่อนกันนะครับเจ้าหญิง เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ค่ะ ทุกวันนี้เป็นศัตรูกันไปแล้ว จะปล่อยให้เพื่อนเป็นศัตรูกันอย่างนี้เรื่อยเปื่อยไปเหรอครับ ไม่ปล่อยจะให้ทำยังไงล่ะคะ เรื่องนี้แหละครับผมอยากปรึกษาเจ้าหญิง อุตส่าห์ไม่รู้จะให้คำปรึกษายังไงนี่คะ ผมอยากรู้ สองคนนี้ใครผิดใครถูก หญิงสาวอึ้งอยู่ครู่ใหญ่ จึงตอบว่า ตอบยากค่ะ ทุกคนอ้างว่าตัวเองถูก อย่าไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหา นี่สิครับผมอยากรู้ ใครกล่าวหากันว่ายังไง คุณบูชิตน่าจะรู้ดีอยู่แล้ว ถ้าผมรู้ดี ผมจะถามเจ้าหญิงทำไม หน้าที่ของคุณนะสิคะ หน้าที่ทำให้คุณต้องทำทุกอย่าง คุณไม่ได้ทำเพื่อหวังดีต่อเพื่อนหรอก อุตส่าห์ทราบ หญิงสาวยิ้มที่มุมปาก ไม่รู้สึกขัน ยิ้มอย่างเล้นลับ จนบูชิตแปลความหมายไม่ออก แต่จากคำพูดของเธอพอจะเข้าใจได้ หมายความว่าเขามาทำงานเพื่อหน้าที่ไม่ใช่เพื่อความหวังดีต่อเพื่อน เพื่อนกับหน้าที่เป็นคนละเรื่องก็จริง แต่น้อยคนนักจะแยกกันออก สมัยนี้ถ้าเป็นเพื่อนกันเสียอย่าง อะไรมันก็สะดวก ตั้งแต่ของผ่านด่าน กระทั่งเรื่องจุกจุกจิกจิกบนอำเภอหรือโรงพัก บางที่ช่วยหิ้วช่วยหอบให้พ้น ถ้าไม่ใช่เพื่อน จะพบกับระเบียบปฏิบัติโยกโย เตะถ่วงน่วงเหนียว จนกว่าจะได้ของกำนันเป็นสินน้ำใจ อย่างเรื่องนี้เป็นที่รู้จักกันอยู่ทั่วไป ทว่าลายนี้ ลายเจ้าหญิงที่ถูกเพ่งเล็งว่าเป็นสปาย กลับมีความเห็นว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อเพื่อน ทำเพื่อหน้าที่ จึงเป็นเรื่องที่บูชิตรู้สึกลำบากใจ บูชิตรู้สึกว่า อุสาเทวีมองเขาถูก เหมือนมีทิพยญาณอย่างหรู เป็นความจริง บูชิตรู้สึกว่า เรื่องเกี่ยวกับความสงบสุข ถ้าเราเห็นแก่เพื่อน เห็นแก่พวกผองโดยไม่คำนึงถึงความผิดถูก บ้านเมืองจะเละเทะ ชาวบ้านจะหาที่ยึดเหนี่ยวไม่ได้การลูบหน้าปะจมูก จะสร้างความไม่เป็นธรรมขึ้นในสังคม เปิดช่องโหว่ให้เหลวไหลไหลบ่าท่วมท้นแผ่นดิน กระทั่งกลายเป็นอาณาจักรแห่งความกลัว สุจริตชนต้องการกราบกรานเหล่าอันธพาล บ้านเมืองจะชิบหาย ผมไม่ได้ทำเพื่อเพื่อน เขาทวนคำเหมือนลำพึง หลังจากเงียบกันไปครู่ใหญ่ ก็คุณไม่ได้มาเพื่อเพื่อน คุณมาเพื่อหน้าที่นี่ขา อุสาเทวีสบตากับเขายังเปิดเผย บูชิตพบความบริสุทธิ์ในดวงตาดำขลับคู่นั้น เขาสงสัย เธอแซงทำให้เกิดความรู้สึกเช่นนั้น ผมจะไม่แก้ตัวเรื่องนี้ แต่ผมขอบอกว่าคนเราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เรื่องเพื่อนเป็นเรื่องใหญ่ เราจะยืนอยู่ข้างเพื่อนเราก่อนเสมอ อาจจะใช่ ต่อหน้าเพื่อนที่เป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด กรณีเพื่อนต้องประจันหน้ากัน คุณบูชิตจะยืนอยู่ฝ่ายไหนล่ะคะ ผมต้องรู้เสียก่อนใครผิดใครถูก ถ้าทั้งสองยืนยันว่าเป็นฝ่ายถูกล่ะคะ เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะมีใครถูกพร้อมกันทั้งสองคน ก็นี่แหละค่ะ ที่มันมีเรื่องอยู่ทุกวันนี้ มีคนบอกผมว่า คุณไม่อยู่เบื้องหลังพวกขโมยของโบราณ มีความจริงหรือเปล่า ดวงตาของอุสาเทวีเบิกกว้าง บอกความรู้สึกตกใจ แต่ไม่ถึงอึดใจ หญิงสาวก็เปลี่ยนเป็นยิ้มยามขบขัน เป็นข้อกล่าวหาที่น่าทึ่งมากทีเดียวค่ะ เธอว่า หมายความว่ายังไงครับ อุสาเพิ่งได้ยินจากปากคุณนี้เอง ผมไม่ได้ยกเมฆเอาเองนะครับ ชาวบ้านเขาว่าปลัดใหม่บอกลูกน้องให้เสาะหาของมีค่า เพื่อนำไปกำนันผู้ใหญ่บ้าง ส่งขายชาวต่างประเทศบ้าง สิงห์มรกตที่ปราสาทศิลาทองหายไป เขาว่าคุณใหม่เป็นคนบงการ อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ อุตส่าห์เพิ่งรู้ หมายความว่าไม่เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอครับ บอกแล้วไงคะเป็นเรื่องที่อุตส่าห์เพิ่งทราบ แล้วเรื่องตัดหมายชายแดนเขมรกับไทยก็เหมือนกัน เขาว่าคุณไม่เป็นคนส่งไปตัด แล้วตั้งข้อหาว่าคุณเลือดเป็นตัวการ แต่ความจริง ลงเลื่อยทางบุรีรัมย์ พรรคพวกของคุณไม่หนุนหลังให้ตัด เพื่อคุณไม่จะได้จับเป็นหมายเถื่อน แล้วนำมาประมูลขายทีหลัง พวกโลงเลื่อยของคุณไม่เป็นคนประมูลได้ ล้วนเป็นข้อกล่าวหาค่ะ ที่คุณใหม่ต้องตายเหมือนเขียดทั้งนั้น หญิงสาวหัวเราะ ผมอยากทราบเป็นความจริงหรือเปล่า คุณบูชิตลืมไปกระมังขา อุสาไม่ได้เป็นอะไรกับปลัดใหม่เลย อุสาเป็นเพียงชาวบ้านที่อยู่ในเขตปกครองของคุณใหม่เท่านั้นนะคะ บูชิตยิ้มที่มุมปาก พูดเสียงอ่อยๆ จริงสิครับ ไอ้ผมเป็นห่วงเพื่อนจนลืมนึกถึงเรื่องนี้ เฮ้อ เจ้าหญิง สั่งอะไรเพิ่มอีกไหมครับ เบียร์อีกสักขวดเป็นไง คุณบูชิตหน้าแดงเป็นกวนอูแล้วล่ะค่ะ พอนะคะ ผมดื่มแก้วเดียวเป็นอย่างนี้10 แก้วก็เป็นอย่างนี้ ตัวแดงเป็นลูกหนู พูดจบ เขาก็หันไปสั่งเด็กให้นำเบียร์มาขวดหนึ่ง และเป็นขวดสุดท้ายสำหรับอาหารมื้อเที่ยงวันนั้น เขาจบอาหารมื้อเที่ยงเอาเมื่อตะวันบ่ายคล้อย บูชิด ขับรถกลับมาตามทางเดิม อย่างไม่กระตือรือร้น เขาเกิดความรู้สึก ว่าเรื่องราวทั้งหลายแล แทนที่จะคลี่คลาย กลับมืดมนลงอีก เจ้าหญิงพลัดถิ่นไม่ยอมปริปากพูดอะไรเลย ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเลือดหรือไม่ ยืนกระต่ายขาเดียวอยู่ว่าเพิ่งรู้ เขาตระหนักว่าอุสาเทวีไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเขาเลยทุกกรณี ไปกราบพระดีกว่านะครับ บูชิดเอ่ยขึ้น เมื่อรถวิ่งห่างตัวเมืองบุรีรัมย์ออกมาประมาณ6 กิโลเมตร และวิ่งเข้าถนนแยกสายตรงไปยังเขาลูกหนึ่งซึ่งสูงตระหง่าน เขากระโดง ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปชื่อพระภัทรบพิตร เป็นเขาที่ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม มีทางลาดยางขึ้นไปถึงยอดเขา อันเป็นลานประดิษฐานองค์พระ รถวิ่งเบียนขึ้นไปอย่างช้าๆผู้คน โดยเฉพาะหนุ่มสาว ก็เกี่ยวก้อยกันเดินคลอกันขึ้นไปตามบันไดอันสูงชันอย่างแช่มชื่น เป็นสถานพักผ่อนแห่งใหม่ของเมืองบุรีรัมย์ และเป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนเมืองนี้ แผ่นดินแถวนี้ก็เหมือนปทายสมันเมืองสุรินทร์ เป็นอาณาจักรของขอม สมัยพุทธศตวรรษที่ 15 เคยเจริญรุ่งเรืองมาแล้ว ปราสาทศิลาแลงเป็นประจักษ์พยานอย่างดี บอกถึงความรุ่งโรจน์แห่งอดีตการ พวกขอมสร้างปราสาท และเทวสถานต่างๆเพื่อพิธีกรรมทางศาสนา มาสมัยนี้ ทางการบ้านการเมืองมักสร้างพระพุทธรูปเพื่อยึดเหนี่ยวใจชาวบ้าน เพื่อไม่ให้เอาใจออกห่างไปหาฝ่ายตรงกันข้าม ซึ่งมีอยู่ในป่าเขา พระมงคลมิ่งเมืองประจำอุบลราชธานี ก็สร้างขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เดียวกัน เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจชาวบ้าน ให้พากันเว้นชั่ว ประพฤติชอบใจซื่อมือสะอาด มีเสียงหุ่นเหมือนเสียงของก้องป่าและทุ่ง แยงว่า ชาวบ้านน่ะใจซื่อมือสะอาดแล้ว มือท่านล่ะเปื้อนอะไรหรือเปล่า แบให้ชาวบ้านดูบ้างปะไร อย่าเอาแต่ยืนแอนพุงโยอบรมชาวบ้านเลย คุณพ่อทั้งหลายเอ๋ย บูชิดจอดรถ และพาหญิงสาวไปกราบพระขอพรเงียบๆหนุ่มสาวชาวเมือง นั่งบ้างยืนบ้าง อยู่ใต้เงาเต็งลัง สีเสื้อผ้าฉูดฉาดลานตา ปรากฏอยู่ทุกมุม บางคนเถาแขนกับต้นไม้ที่ตีรอบใต้ต้นไม้ใหญ่ ตา จับที่องค์พระขนาดใหญ่ ซึ่งหันพักสู่บุรีรัมย์ บางคนเดินรอบองค์พระ แล้วเดินกลับลงไปเงียบๆบูชิดหันมองไปทางตัวเมือง เห็นลิบๆอยู่เบื้องหน้า กวาดสายตามองรอบๆปรากฏทิวทัศน์สวยงาม เขียวชอุ่มล่มลื่น มีบางแห่งต้นไม้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เตือนให้รู้ว่าฤดูแล้งอันหลายกาจกำลังจะมาเยือนอีสานอีกครั้งหนึ่งแล้ว คิดอะไรคะ หญิงสาวถามยิ้มยิ้ม เปล่า เขายิ้มเจือนๆอุตสาห์รู้สึกว่าคุณบูชิดไม่สบายใจเลย คิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ธรรมชาติของผมเป็นอย่างนั้นเอง เหมือนคุณใหม่ หน้าเขาไม่เคยยิ้มเลย แห้งเหมือนแผ่นดินอีสานในหน้าแล้ง อย่างนั้นแหละค่ะ อุตสาห์เคยถามทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คุณใหม่ว่าเป็นสันดาน หญิงสาวยิ้มเศร้าๆเปิดหน้ามองไปทางเดียวกันกับเขา แล้วกล่าวต่อ รู้สึกว่าคุณใหม่จะหาความสุขไม่ได้เลยในชีวิต ยิ่งพอรู้ว่าคุณบูชิดมาเกี่ยวกับตัวเขาด้วยแล้ว คุณใหม่งุ่นง่านทีเดียว เพื่อความสบายใจของเพื่อน คุณบูชิดกลับกรุงเทพไม่ได้เหรอคะ ให้คนอื่นมาแทนดีกว่าค่ะ จบตอนที่ 8 แล้วนะครับ โปรดติดตามและฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามและฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ